ครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ จะมาแนะนำสูตรอาหารแบบ เพื่อสุขภาพนะครับ กินแล้วไม่อ้วนนะครับ นี่เราจะทำแบบอาหารแบบพื้นๆบ้านเลยนะครับ ตั้งเหนือๆนะครับ มาหัวตั้งอีสานจะมีก่อนนอนะครับ จะทำหรือเปล่านะครับ ครับวันนี้เราจะมาทำตำมะเขือยาวนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับวัตถุดิบของเรานะครับ มะเขือยาวนะครับ พริกก็มีพริก หนุ่มนะครับ ก็มีกระเทียมนะครับ กับหอมแดงนะครับ แล้วเราจะไป ผิงไฟหรือไปเผาไฟก่อนนะครับ นี่ครับมันจะมีแค่ปลาร้ากับเกลือนี่นะครับแค่นี้นะครับ ครับก่อนอื่นเราต้องเอามะเขือไปเผาไฟก่อนนะครับ แล้วมันจะมาทำ ตำมะเขือยาวนะครับนอครับ ครับตัวเล็กก็บอกอยากกินหมูทอดน้ำปลานะครับ นี่ทอดในตัวเล็กอยู่นะครับนี่ก็ได้แล้วครับหมูทอด ครับตำมะเขือยาวนะครับต้องมีนี่ครับไข่ต้มนะครับ เอากินกับด้วยนะครับอร่อยนะครับ ครับก่อนอื่นเราต้องเอามะเขือนะครับ มาเผาถ่านอย่างนี้นะครับลักษณะนี้นะครับ เราจะแกะเปลือกออกนะครับแกะเปลือกออกแล้วเราจะเอาข้างในนะครับ เอาไปตำนะครับตำมะเขือยาวนะครับ ครับเราจะเผาไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับต้องพลิกด้วยนะครับนี่นะครับเอาไหม้แบบนี้นะครับเราจะแกะเปลือกออกนะครับ ครับตำมะเขือยาวอาหารเพื่อสุขภาพนะครับ กินกับไข่ต้มยังไงก็ไม่อ้วนนะครับนี่นะครับ มะเขือยาวก็มี ต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับประโยชน์ก็มีเยอะแยะนะครับช่วยระบบการขับถ่ายนะครับนะครับมะเขือยาวนะครับ ทั้งต้นทั้งใบทั้งดอกนะครับมีประโยชน์หมดนะครับลองไปเสิร์ชดูนะครับประโยชน์ของมะเขือยาวนะครับ ครับมะเขือยาวต้องเอาเผากับถ่านนะครับถึงจะอร่อยนะถึงจะหอมนะครับนี่นะครับ ก็พลิกไปเรื่อยๆนะครับให้มันสุกทั้งลูกเลยนะครับ นี่นะครับ ง่ายๆนะครับเพื่อสุขภาพ นี่นะครับปิ้งถ่านลักษณะนี้นะครับ ตำมะเขือยาวนะครับ กับไข่ต้มนะครับโอ้สูตรสำเร็จนะครับ กับ ผักก็มี สาระแหน่นะครับ แล้วก็มีข้าวตองนะครับ ของกูกับ ตำมะเขือนะครับ ตำมะเขือยาวนะครับ ครับมาเผาในลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับมาซุกทั้งลูกนะครับ ครับนี่เลยนี่สองอันนะครับ ครับตอนนี้มะเขือก็ได้แล้วนะครับนี่เราจะเอาพริกนะครับ วิธีทำนะครับง่ายนะครับ <coughs> ปิ้งกับเตาถ่านเลยนะครับ นี่นะครับ ลักษณะอย่างเดียวกับมะเขือนะครับแล้วปอกเปลือกออกนะครับ กระเทียม นะครับกับหอมแดงนะครับ ใส่หอมแดงเยอะๆหน่อยนะครับจะได้หวานนะครับ นี่นะครับเวลาตำน้ำพริก มะเขือนะตำมะเขือยาวนะครับต้องเอาพริกมาเผาอย่างนี้นะครับ ผิงถ่านแบบนี้นะครับเพื่อว่ามันจะไม่ได้ไม่เหม็นเขียวนะครับไม่เหม็นเขียวพริกนะครับ ครับหรือใส่แบบนี้ก็ได้นะครับ คีมค่อยๆพลิกนะครับ นี่นะครับเวลาเผาสุกแบบนี้นะครับให้มันไหม้ทั้งลูกเลยนะครับอย่าไม่ไหม้เยอะนะครับมันจะแกะยากนะครับ ครับตัวนี้พริกได้แล้วนะครับเราจะกระเทียมนะครับกับหอมแดงนะครับ ลักษณะนี้เลยนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมนะครับ ครับ เวลาเอามะเขือนะครับพริกอย่างนี้นะครับกระเทียมหอมแดงนะครับ ชีวิตคนบ้านนอกแนะนำเอาเผาถ่านนะครับเพราะว่ามันจะหอมถ่านนะครับ นะครับจะกินลำกว่าแก๊สนะครับ แต่ถ้าไม่มีถ่านก็ใช้แก๊สก็ได้นะครับ บ่เป็นอย่างนะครับ แต่เพื่อสุขภาพนะครับอาหารประเภทนี้นะครับไม่อ้วนนะครับ ครับตัวนี้อุปกรณ์ วัตถุดิบเรานะครับเราไปทำ ผ่านการเผาถ่านนะครับเสร็จแล้วนะครับเราจะแกะเปลือกออกทั้งหมดนะครับ เครื่องของเรามีพริกกระเทียมหอมแดงนะครับแล้วก็มะเขือยาวนะครับเนาะเดี๋ยวกันนะครับ ครับตัวนี้ก็แกะมาแล้วนะครับนี่นะครับ กระเทียมนะครับหอมแดงนะครับพริก มะเขือนะครับมะเขือยาวนะครับครับเริ่มตำแล้วนะครับตำมะเขือยาวเพื่อสุขภาพ <laughs> ครับก่อนอื่นเอาเกลือใส่ไปก่อนครับ สักหน่อย เกลือนะครับ ปลาร้าแห้งนะครับ ครับโขลกนี่ก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวใส่ไว้เลยนะครับเครื่องนะครับที่นี่นะครับ กระเทียม หอมแดงนะครับพริก นี่นะครับแป๊บเดียวครับ ตามมันถั่วเลยนะครับเข้ากันเลยนะครับ ครับตำพริกได้ขนาดนี้นะครับ มะเขือนะครับ เขือยาวลงไปเลยนะครับ ครับนี่นะครับ เราจะบดๆนะครับมันเข้ากันนะครับน้ำยังมาไหลตกๆครับนี่ใส่ผงชูรสนะครับ โอเคครับผมได้แล้วครับ เดี๋ยวคนๆให้เข้ากันเดี๋ยวตักใส่จานเลยนะครับ ครับแต่นี่ก็ได้แล้วนะครับเมนู ตำ เพื่อสุขภาพนะครับ นี่นะครับตำมะเขือยาวนะครับเพื่อสุขภาพง่ายๆนะครับกินแล้วไม่อ้วนนะครับ กับไข่ต้มโอ้ยน่ากินจังเลยนะครับ ครับเดี๋ยวจะชิมดูนะครับ ถ้ามันจางนะครับถ้ามันจืดเราก็ใส่น้ำปลาได้นะครับใส่ นะครับตำ สุขภาพนะครับ กินกับไข่อย่างนี้นะครับ สุดยอดเลยนะครับ นะครับ ต้องกับสะระแหน่นะครับ ถึงจะอร่อยนะครับ ครับ ผักขาวตอง ต้านมะเร็งนะครับ สุดยอดเลยนะครับ ตอนนี้ก็มีน้ำสกัดอยู่นะครับ แต่มันอาจจะออกคาวๆ นะครับ ครับ ไปกิ๋นกับตำมะเขือนี่ก็อร่อยนะครับ โอเคครับ ใครตี้เข้ามาดูใหม่นะครับ ลองไปทำดูนะครับ แล้วก็จ้วยกดติดตามนะครับ ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ มีสูตรอาหารเหนือนะครับ ทุกวันทุกวันเลยนะครับ มาแนะนำ นี่ก็มีหมูทอดตัวเล็กนะครับ ครับผม ครับ ผักเครื่องเคียงนะครับ อร่อยนะครับ ครับผม วันนี้แนะนำนะครับ ตำเพื่อสุขภาพเนาะครับผม ตำมะเขือ เขือยาวนะครับ ครับ เดี๋ยวตั๋วเล็กขอปิดคลิปนี้หื้อหน่อยนะครับ ครับ
ชอบก่อครับ ถ้าชอบมันกดไลก์ ถ้าใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดซับสไครบ์ และติดตามชีวิตคนบ้านนอกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ <laughs> ครับผม ขอบคุณครับ